1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 สวัสดีครับ วันนี้มาดำน้ำยิงปลากลางคืนกันนะครับ หมายนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งหมาย คลอง 5นะครับบ่อพี่ลุง วันนี้มาลองกลางคืนดูครับว่าจะเจอปลาหรือเปล่า วันนั้นดำกลางวันไม่ค่อยเจอ วันนี้จะมาลองดูกลางคืนนะครับคอยติดตามคอยลุ้นไปด้วยกันนะครับ กลางคืนว่ามันจะเป็นยังไงครับ ดูวิวใต้น้ำกลางคืนนะครับ กลางคืนเราจะจับปืน มือนึง แล้วก็ ไฟฉายมือนึงนะครับ ไฟฉายผมจะไม่เอาติดปืนนะครับ เพราะว่ายังไง ถ้าเอาไฟฉายติดปืนอ่ะ เราต้องจับปืนแล้วก็วาดไปวาดมาอย่างนี้ตลอดเวลา มันจะเมื่อยแขนนะครับเพราะจับไฟฉายส่องอย่างเดียวพอเห็นปลาปุ๊บแล้วค่อย
ถือไงถือไง
ไวยิงเอาอย่างนี้
ถือไข่นะ
นี่ ปึ๊บ ปืนครับไฟฉายคนละมือนะครับ บางอาจจะ มีบางมุมที่ว่าเวลาปืนกล้องผมจะเอากล้องติดปืนอยู่อย่างนี้เนาะ กล้องติดปืนอยู่อย่างนี้ แล้วไฟฉายส่องไปเงี้ยมันอาจจะมืดบ้างนะครับ บางมุมนะครับ ก็ คอยดูไปนะครับ คอยติดตามรับชมนะครับ นี่ปืนพี่ตี
ปืนหมานครับปืนหมาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มากับพี่ตีกับชัย ชัยมันป่วนอยากลงน้ำ
<laughs>
ต้องรอชมกันนะครับ
ติดตามด้วยนะครับปลูกตะไคร้สับตะไคร้ก็ว่ากันไปครับผม
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับช่อง
เปลี่ยนชุดก่อน
Eak Diving
ตัวแรกมาแล้วดำน้ำลึกมาก อยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 เมตรได้ตรงนี้ ดำนอนลึกมากปลานิลที่นี่ มันหมานครับตัวแรกมาแล้วครับ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเด้อกด Subscribe ด้วยนะครับ ชมไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆ แจ่มเลย ไปแล้วครับตัวที่สองครับตัวนี้ไม่ทะลุเลยครับ สวยงามนะให้เพื่อนชายร้อย รู้มันอยู่ลึกๆนู่นนะตรงไงร่องนู่นนะ มันจะเป็นร่องมันจะเป็นเหมือนที่ตะพักลงไปอ่ะตรงที่น้ำเขียวตะไคร่เขียวๆนู่นนะ นี่ครับ นิดใหญ่ ตัวสวยๆครับ สุดยอด
ไอ้ลูกปืนมา
นี่เข้าฝั่งนี้ ที่
เอา
ไปทะลุรูดเลื่อนออกมาหน่อยเดียว ใหญ่มากตัวนี้
โอ้ จะออกไงวะเนี่ย
หมุนดิ หมุนดิ
เดี๋ยว เอาลูกปืนไม่มีนี่จะหมุนยังไงวะ
<laughs> โอ้เงี้ยงสองอันก็ยากอย่างนี้แหละมันติดเงี้ยงไม่มีทางหลุด <laughs> สวยงามตัวที่สอง
สวยงามครับสวยงามสวยงามครับสวยงามตัวที่สองครับ
น้ำลึกชิบหายนู่นอ่ะ8 เมตร 9 เมตรนู่นอ่ะหูดับเลย เอาติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับ
จัดไปครับผม
เมื่อกี้นะครับดำไปเจอปลาแล้ว แต่ว่าลืมปลด safe ปืน ยิงไป2 ทีไม่ลั่น กูลืมปลด safe เอามันก็ยิงไม่ลั่นหรอวะ เหี้ยวดิ เหี้ยวไปดิ <laughs> เจอปลาอยู่ลึกมากครับบ่อนี้ ปลา นอนลึกมากปลานิลนอนลึกประมาณ 7-8 เมตรนู่นแหละ ลึกจัด เหรอ ใช่บอก12 เมตรสุดพอดี <laughs> ลึกจัดบ่อนี้ นอนลึกชิบหาย เหมือนกับไออ่างที่แม่กวางเลยที่ลำไอเชียงใหม่อ่ะ น้ำลึกแบบนี้แหละไปกับพี่มัด ปลานิลนอนลึกชิบหายเลย ระหว่างรอยต่อน้ำเย็นกับน้ำอุ่นครับ ซึ่งเราดำไล่ดูแล้วมันก็อยู่ที่ น้ำลึกประมาณนู่นแหละ เกิน8 เมตรขึ้นไปน้ำถึงจะเย็นซึ่งปลามันจะนอนอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างน้ำเย็นกับน้ำอุ่นนะครับ ลองไล่ระดับน้ำดูนะครับมันไม่จำเป็นว่ามันจะอยู่ลึกอยู่ตื้น ก็ลองไล่ดูนะครับแต่ว่าบ่อนี้อยู่ลึก จมไปเรื่อยๆครับ จัดอีกแล้วครับตัวนี้
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ใช้ได้อยู่ครับ
ฝีมือของชัย บักอ้วนหมานอีกแล้ว โอ้ ฝนตกตอนกลางคืนดำน้ำเจอฝนอีกแล้ว ยอดเลยบรรยากาศ <laughs> ฝนตกแรงมากครับ ฝนตกชั่วโมงกว่าแล้วครับ ยังไม่หยุดเลยครับ <laughs> ดูนะฝนทั้งลมครับดู ไอฝนไอน้ำขึ้นโอ้ยมาแล้ว วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยจะ เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนตกมากเลย ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็ยังซอยๆอยู่เลย ทั้งฝนทั้งฟ้าเลย ไม่มับไม่มับเลย เดี๋ยวคงต้องขึ้นแล้วครับ ดำรอบบ่อแล้ว ฟ้าแลบทั้งลมมาแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นแล้วหมานอยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปดูบนฝั่งแล้วกัน เดี๋ยวดูปลารวมครับดำยิง2 คน3 คนกับพี่ตีพี่ตีเลาะฝั่ง ดำลึกๆกับชัย2 คน น้ำ12 เมตรครับวันนี้11 เมตร10 เมตร ปลานอนลึกที่8 เมตรบวก ผมดำไม่ไหวแล้วเพราะว่า คัดจมูกแล้วดำลงไปลึกๆแล้วมัน เคลียร์หูไม่ได้ มันจะเริ่มเจ็บหูเจ็บหัวก็เลยไม่ดำแล้ว ปลอดภัยไว้ดีกว่าไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยวเจอกันที่บนฝั่งเลยครับ โอ้โหบักวันได้อีกตัวหนึ่งแล้วดูครับตัวอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง
ตัวที่8ครับ
ตัวที่8คืนนี้บักวันจัดหนักเลยครับ8 หาง ฝนก็ตก <laughs> น้ำก็ใส ลึกก็ลึก
2 เมตรครับพี่น้อง
12 เมตร
หูดับกันไปเลยทีเดียว
หมายนี้หูดับใครดำลึกไม่ได้ไม่ต้องมาเด้อมืดๆนี่มันมีปลาหรอก ลึกอีหลี ผมดำไม่ได้เลย
สวยงามนะสวยงามสวยงาม
สวยสวย
สวยงามครับสวยงาม
แจ่มเลย
งามล้ำเลยแหละตอนนี้
จัดไป
ไปขึ้นกัน
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายครับพี่น้องครับ
ท้ายส่งท้าย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไม่ค่อยได้ยินหรอกเสียงมันอุ้ยอุ้ย ฝนตกครับ พี่น้องดูผลงาน
งานครับพี่น้อง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
มันปิดไฟแล้วมันเอาไฟกูไว้ข้างนอก
14 ตัวนะครับ นี่
เกินนะครับ
นี่ผลงานของชัยนี่ผลงานของผมคนละพวง เอาน้ำลึกขนาดไหนวัดเชือกให้ดูดิ
มาดูเชือกกันพี่น้องมาดูเชือกกันไป
อ้าวพี่ตีมาแล้ว เดี๋ยวดู น้ำเอ้ยปลาคอใหญ่ เขายิงปลาใหญ่ๆกันตัวเองไปยิงปลาเล็กไป
แอบไว้ก่อนดิ นี่ทอด
เออ นั่นแหละวัดประมาณนั้นแหละ
1 เมตร
เมตร
2 เมตร 3 เมตร
4
4 5
5
6
6
7
7 8
9
9 10 11
2
12 12 เมตรครึ่งอ่ะ
2 โห
เกือบ13 เมตร
3 เมตรพอดี
สุดเชือกพอดี
3 เมตร
ปลาแม่งนอนลึกชิบหายวันนี้ฝนตกครับจะขออภัยด้วยคลิปมันไม่อาจจะไม่แจ่มหน่อยเพราะว่าฝนตกแล้วเสียงมันอาจจะอุ้ยอุ้ยหน่อยเพราะว่าเสียงมันกล้องมันอยู่ในเคสนะครับ เพราะว่าถอดกล้องออกไม่ได้นะครับฝนมันตกแรงมากเลยนี่
3 เมตร
นี่ครับ ปลา ไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ ไซส์โลกว่า ถึง2 โลนะประมาณนี้
น่าจะตรงนี้น่าจะมีประมาณสัก
โล8
โลแก่ได้นะ
นี่ถ้าตรงนี้ได้อีก3
ตัวนั้นน่ะใหญ่สุด ปากมันใหญ่มาก
โดนใครยิงวะตัวนี้
พี่เต ดูนี่แหละ
ยิงไม่ทะลุเหรอ
ยิงไม่ทะลุแน่ไปยิง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สุดยอดนะครับเดี๋ยวแวะไปเอาปลาไปให้พี่ลุงก่อน เอาปลาไปให้แกก่อน สวยงามมากคลิปนี้ อาจจะ ฝนตกหน่อยมันจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกมันถ่ายคลิปไม่ได้ ไหนวะนี่วะ โอเคได้อยู่ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเอาเครื่องไปตัดเอา นี่2 เมตร นี่ครับนึ่งปลาร้อนๆครับสุกแล้ว
สองซึง
สองซึ่ง นี่ตัวหนึ่งโอ้ ตัวที่สองนี่ใส่ได้ครึ่งหาง
เออมันใหญ่
ตัวมันใหญ่หมด
ใหญ่มากมาย
แก้ข่าวจะจอกกัน
อ้อยแบ่งผักไปทางโน้นแบ่ง ไป
สุดยอดพี่น้องกินข้าวแซ่บ โอเคนะครับวันนี้ปลาที่เราหามาเมื่อคืนนะครับปลานิลนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับดูนี่ ดูมือผม นี่ ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ดูมือผมนะครับ ได้แค่ครึ่งหาง นึ่งแล้วทำ แปะซะเขาเรียกอะไรนะเมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยง
ทำเมี่ยงปลานิลนึ่งนะครับ
เมี่ยงปลานึ่ง
อันนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ตัวไม่ใหญ่มาก น้ำจิ้มวันนี้จะมี2สูตรนะครับสูตรซีฟู้ดแล้วก็อันนี้นั้นจะเป็นน้ำจิ้มแบบเมี่ยงปลาแปะซะหวานๆนะครับใส่ถั่วปั่นเข้าไป
แม่ค้าหมา
แล้วก็จะเป็นนึ่งผักแล้วก็ผักสดนะครับ นี่นะครับ ปลาสดๆปลาบ่อนี้อร่อยมากครับดูเนื้อปลา นี่ เนื้อเหลืองเอ้ยเนื้อขาวโจ๊ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปครับ ดูพี่น้อง สุดยอด มาได้ครับวันนี้มากินข้าวด้วยกัน นี่นะครับหาอยู่หากิน ตาม ภาษาของ Eak Diving นะครับหาปลามาแล้วก็เอามาทำกินกันนี่ กินกันก็อยู่กับ พี่ๆน้องๆที่ทำงานร่วมกันนี่แหละครับ หามาพี่ย่าก็เป็นคนทำเราก็เป็นคนหา น้องก็เป็นคนกิน ไอ้ปุ้ย
ไอออย
ไอ้ปุ้ยเอ้ยอ้อยเนาะ
ไอออย
โอ้ยไอ้ปุ้ย แก้ข่าวนะครับ จวดจากบาทแก้ข่าว
2 บาทแล้ว
<laughs> 2 บาทแล้วนึกจะเมา
ต้มหน่อไม้แกง
นี่ มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับพี่น้อง นี่นะครับเนื้อปลานิลนะครับ ดูพี่น้อง เนื้อล้วน แต่ผมชอบตรงนี้ว่ะหนังท้องมันว่ะ นี่ดีว่ะ หนังท้องมันนี่ครับมันจุดๆนี่ห่อเข้าไปครับ
พี่เข้าละ
น้ำจิ้ม
พี่เข้าละพี่
เข้าไปครับ เดี๋ยวตามมาพี่ข้าวอ่ะ
เอาซีฟู้ดด้วยซีฟู้ด
อ๋อ พูดด้วยเหรอ แล้วแต่คนชอบหวานชอบเปรี้ยวนะครับ นี่นะน้ำจิ้มซีฟู้ดครับราดเข้าไปครับ จวด นี่ เส้นขนมจีนครับใส่เข้าไป อ๋อครับเรียบร้อยครับ
อ้าว
นี่
จัดครับ
เนื้อปลาหวานมาก เจอกับน้ำจิ้มรสเด็ดเข้าไป บอกได้เลยครับว่าแซ่บมาก ขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันครับเจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ